สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามานำเบิงนึ่งกอยจ้านึ่งกอย นึ่งกอยบ้านเฮา กอยข้าวเจ้ากับกอยข้าวเหนียวผสมกัน สุกแล้วจ้ะสุกแล้วไปเฮาไปผสมกันเลยบัดนี้ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮาก็นึ่งกอยสุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ ต่อไปเฮาก็สิมาผสม คลุกใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล มันหลายไปบ่นะ มีผู้ใดเคยกินแหน่น้อ กอยบ้านนอกเฮา ซุมื้อนี้หายาก โอ้เหี่ยเหี่ย นี่จะบักพร้าวขูดเฮา ขูดไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สิใส่บักพร้าวขูดแล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือนำเนาะ เอาใส่เกลือลงไปก่อน ใส่ซ้ำนี่ก่อน ใส่น้ำตาลลงไป โอ้หมดขึ้นน้ำตาล บ่ได้กินโดนละได้เนี่ย เดี๋ยวบักพร้าวเราจั่งใส่ทีหลัง เดี๋ยวคนให้น้ำตาลกับเกลือมันละลายก่อน ข้อยว่าถาดมันสิน้อยแท้เลยนี่ หวานบ่นะ หวานบ่นะ เป็นคนมักหวานหวาน อืมหมดขึ้นน้ำตาล โอ้ยกล่องสั่น มีไผเคยกินแน่น้อบ้านนอกเฮานี่ ก้อยบ้านนอกเฮาได้นี่ ไผเคยกินก็ ทักมาบอกแหน่เด้อจ้า มันสิผสมกันเพิ่นผสมกันมาเนาะซื้อมาจากตลาด ตลาดลาว ตลาดอีสาน เพิ่นอั่นผสมอั่น กอยข้าวเหนียวกับกอยข้าวเจ้ามานำกัน กอยข้าวเหนียวสิเป็นสีจั่งซี้น่ะออกเหลืองเหลือง กอยข้าวเจ้าก็สิเป็นขาวขาวแบบนี้ แต่กอยข้าวเหนียวมันสิแซ่บกว่ากอยข้าวเจ้า กอยข้าวเหนียวมันสิแบบ เวลาเรายำนึ่งแล้วมันสิเหนียว ใส่บักพร้าวลงไปนำบัดนี้ ถ้าเป็นอั่นกอยข้าวเจ้ามันสิแบบ บ่ค่อยเหนียวมันสิดังกรุบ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 นะ รสชาติมันสิบ่คือกัน <laughs> แต่ว่ามันน้อย ขออภัยเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอเปลี่ยน น้อยโพด มันคลุกบ่สะดวก เปลี่ยนหม้อใหม่ ใส่กะละมังเลยบัดนี้ เอาออกให้เบิด เสียดายเสียดาย อ่ะคลุกต่อบัดนี้เรา อืมหน้าตาเป็นตาแซ่บคัก กล้องสั่นบ่น้อ ซิมกันเด้อมันหวานบ่ กินจนอิ่มล่ะ พออยากได้เกลืออีกจักหน่อยใส่เกลืออีกจักหน่อยก่อน โอ้ยเกลือเบิด ต้องเอาเข้มๆจักหน่อย พอ พออีหลีรอละบาดนี้ รอบสุดท้ายละ ขออนุญาตคนเกลือกับอันน้ำตาลให้มันละลายกันเด้อ เสร็จแล้วจ้านี่ กอยเฮา หนึ่งกอยจ้าหนึ่งกอยคลุกมะพร้าวอ่อน เสร็จเรียบร้อยไปเด้อจ้าเด้อไปกินนำกัน ไปไปจ้า